กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีนักผจญภัยกลุ่มหนึ่ง ออกเดินทางไปทั่วทวีป เพื่อปกป้องเมืองต่างๆ จากสิ่งชั่วร้าย และนำพาความสงบสุขมาให้แก่แผ่นดิน พ่อเขาเป็นใครเหรอคะ งั้นเดี๋ยวข้าจะเล่าให้ฟังนะ เงินงี้เล่าทหารแกร่งผู้คอยถืออาวุธแกว่งไกว เมืองของเจ้าจะถูกทำลายโอเลโอไลโอลอดโอเล โอไล โอเลโอลอดเมืองของเจ้าจะถูกทำลายโอเลโอไลโอลอด มานั้นแล้วนักกวีผู้เปี่ยมคำพูดเฉียบคมปลิดชีพเจ้าเพียงเปล่งวาจาโอเลโอไลโอลอดโอเล โอไล โอเลโอลอดปลิดชีพเจ้าเพียงเปล่งวาจาโอเลโอไลโอลอด หลีกทางให้องค์กษัตริย์ผู้มีคิ้วผูกดังปองตัวมันเลื่อมดังดวงลอยโอเลโอไลโอลอดโอเล โอไล โอเลโอลอดตัวมันเลื่อมดังดวงลอยโอเลโอไลโอลอดโอเล โอไล โอเลโอลอดเมืองของเจ้าจะถูกทำลายโอเลโอไล